ฝนตกดีปานนี้ยามใดน้อสิเลิกงาน รู้สึกว่าเวลาก็นานๆ เด้ครับ ถ้ามื้อใดอากาศดี ฝนตกแบบนี้คิดฮอดแต่บ่อนนอนเท่านั้นล่ะครับ กลับมาฮอดห้องมื้อนี้ทรงเป็นสีเมื่อยๆ หน้าตาก็สิแนมเบิ่งเอื้อยเชื่อแหน่เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เลยต้องมีตัวซอยแหน่จักหน่อยหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ผมสิขอเฮ็ดกับแกล้มซะก่อน บอกเลยครับว่าเมนูนี้ผมอยากกินมาหลายมื้อแล้ว แต่ก็มีแนวมาขัดเลยบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ เพื่อบ่ให้เสียเวลาสิพาพี่น้องมาลุยเลย ซึ่งเมนูนี้ผมน่าจะยังบ่เคยเฮ็ดให้เบิ่งเด้ครับ สำหรับเมนูนี้กินเป็นกับข้าวก็ได้ หรือผู้ใดสิเอาไปกินเป็นกับแกล้มก็ดี กับเมนูนี้ที่มีชื่อว่ายำวุ้นเส้น ที่เห็นผมกำลังลวกอยู่นี่นั่นคือหมูสับ ก่อนสิขยับทัพพีตีให้จนแตก และปรุงครั้งแรกด้วยผงปรุงรสหมู ดูผมเฮ็ดแล้วเดี๋ยวพี่น้องก็สิอยากนำ ผู้ใดทำแล้วถ่ายรูปมาแชร์ใต้คลิปเด้อครับ สำหรับวัตถุดิบตอนนี้ก็เตรียมพร้อมแล้ว แนวต่อไปสิพาพี่น้องไปเฮ็ดน้ำยำ ทำง่ายๆ บ่มีอิหยังซับซ้อน ส่วนว่าตอนนี้ผมขอลวกวุ้นเส้นไว้ซะก่อน ส่วนขั้นตอนในการเฮ็ดน้ำยำก็มาเริ่มกันเลย ตำพริกแดงจินดาให้แต่พอแตก เป็นขั้นตอนแรกก่อนสิใส่กระเทียมตามลงไป หรืออาจสิบ่ใส่ก็ได้เด้อครับ ถ้าไผบ่มัก บีบลงใส่คักๆ นั่นคือน้ำบักนาวสด ใส่จนหมดทั้งลูกเลยครับ เพราะว่าผมต้องการความเปรี้ยว ใส่นิดเดียวเด้อครับน้ำตาล เพราะว่าตอนนี้ผมงดหวาน ส่วนทางด้านผงนัวนี่ตามสบายเลย อย่างที่ผมเคยบอกไว้นั่นแหละครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยบ่แซ่บ แอบกระซิบนิดนึงนะครับว่าให้ระวังผมหล่นนำ น้ำยำขาดบ่ได้นั่นคือกระเทียมดองกับน้ำปลาแดก หมูที่ลวกไว้แต่แรกก็ใส่ตามลงไป วุ้นเส้นที่ลวกไว้ก็เทลงนำกัน ต่อจากนั้นก็คนคลุกเคล้าส่วนผสม ส่วนว่าตัวผมก็เริ่มน้ำลายแตกไปนำละครับพี่น้อง สุดท้ายจะต้องใส่ลงไปนั่นคือใบผัก หลักๆ ก็สิมีผักชี หอมบั่ว หอมแดง หน่วยสีแดงๆ นั่นคือบักเขือเทศ และเพิ่มความพิเศษด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ตอนนี้ก็พร้อมรับประทานแล้วครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ คือหน้ามันแท้ ขออนุญาตซับหน้า หน้ามันครับ มากินยำนำกันนะครับ ยำวุ้นเส้นหมูสับ ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ กับน้ำหวานเย็นๆ วันนี้นะครับ ชื่นใจ เป็นเมื่อยๆ ครับมื้อนี้ ก็เลยแบบอยากหายานอนหลับจักหน่อยหนึ่ง มาเฮ็ดให้แบบนอนหลับสบาย ยำวุ้นเส้นใส่ปลาร้า อยากกินมาหลายมื้อแล้วครับ แต่ว่าหั้นเมื่อย บ่มีเวลาเฮ็ดพร้อม มื้อนี้ก็เลยจัดซะ